หนุ่มคนนี้ดีกว่านะครับอย่างหนุ่มเจเจนะครับกฤษณภูมิคุณผู้ชมก็ทราบได้ว่าเขานะครับก็มีแบบว่าปลูกต้นรักนะครับกับสาวคนนี้อย่างสาวต้าเหนิงกัญญาวีนะเผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมตอนนี้นะความรักกันมาแบบว่าก้าวสู่ปีที่7แล้วนะคุณผู้ชมเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเดินไวมากนะแต่ถึงเขาจะไม่มีรูปคู่กันแต่ว่าความหวานคู่นี้บอกเลยว่าหวานมากนะแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยเราเจอแบบว่าสาวต้าเหนิงนะสวยมากเขามีฉายาด้วยนะว่าสวยกินคนเลยคุณผู้ชม
สวยจริง เอออย่ายืนใกล้นะ
แล้วนอกจากเบื้องหน้านะครับที่บอกว่างานแน่นใช่ไหมเบื้องหลังนะครับของคู่นี้นะเขาแบบว่าลุยงานเบื้องหลังก็คือการเป็น ฐานะผู้บริหารนะครับอย่าง
อืม
คาวเอนเตอร์เทนเมนต์อีกด้วยคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่างานยุ่งขนาดนี้จะมีการแบบว่าหวานแหววกันขนาดไหนนะแล้วก็หนุ่มเจเจเนี่ยเห็นว่ามี อย่างสาวต้าเหนิงเคยพูดว่าต้องมีการปรับตัวมากขึ้นเพราะว่าถึงจะคบกัน7
อืม
ปีก็ต้องมีการปรับตัวนะ
จ้ะ
เจอหนุ่มเจเจนะคุณผู้ชมก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าสาวต้าเหนิงพูดแบบนี้ใช่ไหมจะปรับตัวกันไปถึงไหนแล้วนะคุณผู้ชมไปฟังหนุ่มเจเจนะครับเปิดใจกันดีกว่าครับ
เขาก็คงงงๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็คงตลกตลกเพราะว่าผมคิดว่าเขาก็คงไม่ได้มองตัวเองว่าแบบสวยสวยอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจให้คนอื่นพูดดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวผมพูดเองมันจะกลายเป็นแบบอวยอะไรเงี้ยก็ถ้าพี่ๆถามผมก็ต้องตอบว่าสวยถ้าผมตอบว่าไม่สวยมันก็จะแปลกๆละ <laughs> เดี๋ยวผมก็โดน เรื่องจิ้มไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นเหมือนทุกคนมากกว่าที่แบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นอาจจะมีทำทรีทเมนต์หรือว่าไปหาหมอหน้าบ้างอะไรเพราะเราก็ต้องใช้หน้าในการทำงานนะครับใช่ไหมครับมันก็แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่แบบวิธีพิสดารแบบว่าศัลยกรรมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะพอเราอยู่ด้วยกันมานานๆแล้วมันก็จะมีสิ่งที่เราปรับเข้าหากันได้แล้วก็สิ่งที่มันเป็นนิสัยเราแล้วมันจะปรับค่อนข้างยากอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็ทำให้ผมเนี่ยเป็น ผิดพลาดเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าตัวเราเองอ่ะเราก็พยายามที่จะ เหมือนทำตัวเองให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่าอย่างที่พี่ๆก็น่าจะรู้ว่ามันก็ไม่มีใครเพอร์เฟกต์อะเนาะใช่ไหมเราก็ค่อยๆพยายามปรับไปอะไรเงี้ยก็มีเฉียวๆบ้างครับเรื่อยๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้เรื่องของการปรับตัวอะไรเงี้ยเราก็พยายามปรับกันเรื่อยๆอยู่แล้วใช่
หนุ่มเจเจบอกว่าเราค่อยๆปรับตัวกันมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับก็พยายามทำมันให้ดีที่สุดนะก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไปทุกเรื่องนะแต่ก็มีการว่าปรับตัวเข้าหากันคุณผู้ชมจะบอกเลยว่าคู่นี้ก็ยังรักกันนะ7
จ้ะ อืมอืม
ปีแล้วคุณผู้ชมเชื่อว่าลุ้นกันเยอะๆอาจจะมีข่าวดีในเร็วนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่างานก็ปังประสบความสำเร็จแล้วเหลือแค่เรื่องเดียวแล้วก็เรื่องความรักที่จะแต่งหรือเปล่า
อ
แฟนๆก็ลุ้นเพราะคู่นี้หน้าเหมือนกัน
ื ม นะเออแต่คู่นี้เหมือนกันจริง
หน้าเหมือนกันเลยนะน่ารักดูสินี่ตีมวยนะ น่ารักจังเลย
นะ <laughs> ยังไงนะ
มันก็น่ารักเป็นคนแบบว่าอย่างที่บอกที่เราเคยพูดไงว่าสาวต้าเหนิงสวยขึ้นมาก
จ้ะ มาก
ยังไงก็รอติดตามความหวานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผลงานของทั้งคู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังกันด้วยนะครับ
ครับผม